สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูรถพรวนดินเดินตามค่ะตัวนี้เป็นยี่ห้อ SUZUE นะคะรุ่น LHA เครื่องยนต์เป็นเบนซินค่ะขนาด 7 แรง 4 จังหวะนะคะ มี 6 เกียร์เดินหน้าแล้วก็ 2 เกียร์ถอยนะคะอันนี้ก็ จะเป็นสภาพรอบๆคันค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ